ค่ะ โดยฟีเจอร์ที่ชื่อว่าแอปตัวนี้นะคะ จะเป็นฟีเจอร์ที่อยู่มุมซ้ายนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่อยู่ถัดจากคำว่า Shortcut Space แล้วก็แอปนะคะ แล้วก็ค่อยเป็น Direct Message ใช่ไหมคะ ซึ่งแอปตัวนี้นะคะจะเป็นฟีเจอร์นะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใน Marketplace ของ Google นะคะ แล้วก็ไปเลือกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มันเป็นส่วนของ Third Party นะคะ เข้ามาเชื่อมกับตัวของ Google Workspace ได้ แต่วันนี้นะคะเฟิร์นจะแนะนำอยู่ประมาณสัก หนึ่ง อันแล้วกันค่ะ เป็นของ Google เองนะคะ นั่นก็คือตัวแอปนะคะที่ชื่อว่า Google Drive นะคะ เราสามารถที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google Drive ได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะเลือกนะคะ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปได้เลย ตัว Google Drive ตัวนี้นะคะ จะทำหน้าที่คล้ายๆเป็นเหมือนแชทผู้ช่วยค่ะ ทุกครั้งที่มีการแชร์เอกสารใน Drive นะคะ หรือว่ามีการคอมเมนต์นะคะ เขาจะมีการ track หาเราตลอดค่ะ ก็เหมือนมีคนผู้ช่วยคอยส่งแชทบอกเรานะคะว่าเฮ้ยไฟล์นี้มีคนคอมเมนต์นะ ไฟล์นี้มีคนแชร์มาให้เรานะ จะทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ